มไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไม่ใช้เน็ตอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า เกมแรกกันนะครับสำหรับเกมแรกเนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว roguelite อาร์ พี จี แล้วก็ผสมแนวผจญภัยเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Lost Heroes นะครับสำหรับตัวของ Lost Heroes เองเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นฮีโร่นะครับที่จะต้องหาทางออกจาก dungeon ให้ได้ในการผจญภัยนะครับเราเนี่ยจะต้องสู้กับปีศาจต่างๆนะครับในการต่อสู้เนี่ยก็จะมี skill ต่างๆที่อัปเกรดขึ้นมาให้เราระหว่างทางด้วยแล้วก็จะมีการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆอัปเกรดตัวของชุดเกราะด้วยเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมนึงก็ยังมีตัวของเหล่าฮีโร่ต่างๆที่จะมาคอยช่วยเราในการต่อสู้ด้วยนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่เล่นชิวเล่นเพลินแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Merge Dreamland นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Merge Dreamland เนี่ยจะเป็นเกมแนวสร้างอาณาจักรที่บวกผสมผสานการผสมของเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องผสมของสิ่งหนึ่งให้เป็นสิ่งใหม่ให้ได้นะครับเพราะว่าตัวเกมมันจะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปทำกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการเปิด ด่านไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเราทำ quest ไปเยอะเท่าไหร่ด่านเนี่ยมันก็จะมีความใหญ่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มันจะมีความน่ารักมากๆตัวเกมก็จะมีการซื้อไอเทมเพิ่มเติมด้วยเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว Simulator กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Cars Rural Life Simulator นี่นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมจำลองการใช้ชีวิตอยู่ในชนบทนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตไปวันๆนะครับซึ่งตัวเกมก็จะมีการหิวอาหารแล้วก็มีการหิวน้ำในระหว่างวันด้วยนะครับตัวเกมก็มีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำกันค่อนข้างเยอะอย่างเช่นการแต่งรถหรือว่าอย่างเช่นจะเป็นการเดินเล่นหรือว่าจะเป็นการทัวร์เมืองตัวเกมเนี่ยมันปล่อยอิสระให้เราเลยนะครับเราเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เล่นแบบอิสระได้ใครที่ชื่นชอบหรือว่าใครที่มองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า Patrol Officers Police Games นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นการจำลองให้เราเนี่ยเป็นตำรวจนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะคอยตรวจตาในเมืองแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี ภารกิจต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับทั้งตรวจค้นนะครับหรือว่าจะเป็นการตรวจรถตรวจจราจรรวมไปถึงการค้นหาอุปกรณ์แปลกปลอมบนตัวคนก็มีเหมือนกันซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีภารกิจที่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็จะให้เราเนี่ยตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะจับคนนั้นหรือว่าเราเนี่ยจะทำอะไรคนนั้นก็ได้แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเล่นกันเลยเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่เกมซิมกันอีกก็คือสัปดาห์นี้มีแต่เกม simulator ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมซิมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ทำมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Coffee Shop Simulator ทรี ดี Cafe นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมจำลองให้เราเนี่ยเป็นเจ้าของของร้านกาแฟนะครับที่เราเนี่ยจะต้องสร้างร้านแล้วก็รวมไปถึงการชงกาแฟให้กับลูกค้านั่นเองซึ่งตัวเกมมันก็มีหลากหลายภารกิจให้เราได้ไปเลือกทำนะครับอย่างเช่นการซื้อของมาตกแต่งร้านนะครับชงกาแฟซื้อขนมมาใส่ร้านเหมือนกันนะครับแล้วก็เปิดขายก็มีเหมือนกันซึ่งตัวเกมเนี่ยก็คือเล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆได้แล้วก็ตัวเกมก็จะมีวันเวลาที่เกมเขากำหนดด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆมากๆกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะไม่กินสเปคจนเกินไปภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว Tower Defense กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Everfrost นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Everfrost นะครับเราเนี่ยจะได้ปกป้องฐานจากพวกสัตว์ประหลาดที่จะมายึดครองเมืองของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มีหลากหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยนะภาพกราฟิกก็ไม่กินสเปคเลยนะมันจะเป็นแนว สอง ดี หน่อยๆนะครับเนาะตัวเกมนะครับก็จะมีการอัปเกรดตัวของฐานทัพของเราอยู่เรื่อยๆนะครับยิ่งเราอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวฐานทัพของเราเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถกำจัดศัตรูได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่เล่นเพลินๆเล่นชิวๆแล้วก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Pocket Partner นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Pocket Partner นะครับจะเป็นเกมแนว Community หรือว่าเกมแนวสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับเพื่อนคู่หูของเรานั่นเองนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องพาเพื่อนของเราในตัวเกมเนี่ยไปเล่นอะไรต่างๆนะครับซึ่งตัวเกมมันก็มีหลากหลายนะครับก็อย่างเช่นการทำอาหารการไปออกกำลังกายการไปทำสวนแล้วก็มีการตกแต่งตัวของชุดของเพื่อนของเราหรือว่า เอ็น พี ซี ได้ด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยตกแต่งได้ตามที่เราต้องการนะว่าเราเนี่ยจะใส่อะไรจะเป็นเสื้อผ้าต่างๆหรือว่ารวมไปถึงทรงผมหน้าตาเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันแล้วก็จะมีระบบถ่ายรูปที่เราเนี่ยสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะครับเนาะก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วในด้านกราฟิกนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไป ลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับมาอยู่สำหรับเกมต่อมาแล้วก็เป็นเกมที่เล่นชิลเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า The Abandoned Planet นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่ายานของเราเนี่ยครับขัดข้องนะครับแล้วก็ตกมาอยู่บนดาวแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่รู้จักเลยดาวแห่งนี้เป็นดาวอะไรแล้วเราเนี่ยจะต้องค้นหาสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เรากลับบ้านให้ได้ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกม Click and Point นะครับแล้วก็จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ในการ Click and Point ในแต่ละฉากนะมันก็จะมีการขยับนู่นนี่นั่น ให้มีแอนิเมชันที่เล่าเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าภาพกราฟิกก็จะเป็นแนว Pixel Art ก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันดูนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะเกมต่อมาแล้วก็เป็นเกมแนวเล่นผ่านด่านกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bullet Buddy นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่จะต้องวิ่งต่อสู้กับศัตรูไปเรื่อยๆในการต่อสู้เนี่ยก็คือจะเป็นการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องยิงปีศาจนะเพื่อเก็บทรัพยากรต่างๆ หรือว่าเก็บไอเทมต่างๆ เพื่อมาอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ของเราให้ดีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกตัวละครต่างๆ ได้ด้วยตัวละครแต่ละตัวเขาก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อาวุธปืนภายในตัวเกมก็มีให้เราเลือกหลายชิ้นเลยนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นกันได้แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกแนว artwork หน่อยๆนะครับก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมที่มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า My Bakery Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ เป็นผู้จัดการร้านเบเกอรี่ของเรานะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกเบเกอรี่ต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถเลือกพัฒนาเมนูนะครับเพื่อต่อยอดในการขายหรือว่าพัฒนาร้านให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นได้นะครับแล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่มีความน่ารักมากๆ ยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยสามารถผสมสูตรเบเกอรี่หรือว่าอัปเกรดร้านให้ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยก็จะใหญ่โตตามเวลาที่เราเล่นด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Monolith นะครับสำหรับตัวเกม Monolith เนี่ยจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่เราเนี่ยจะขับยานตกบนดาวแห่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ ตัวเกมเป็นเกมแนว Click and Point แก้ไขปริศนาผจญภัยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากทั้งด้านกราฟิกเนื้อเรื่อง แล้วก็รวมไปถึงเสียงพากย์ก็คือทำออกมาได้ดีกราฟิกสวยมากๆเลยนะครับมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้นะตัวเกมอาจจะไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้น เกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์เนาะอาจจะมีราคาที่สูงอยู่ แต่ว่าสำหรับใครที่จะเล่นหรือว่าจะซื้อจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องที่กินใจแล้วสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dungeon Crawl นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Dungeon Crawl เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักกำจัด สารกัมมันตภาพรังสีบนใต้ดินนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะต้องลงไปกำจัดกัมมันตภาพรังสีได้แต่ว่าในการกำจัดกัมมันตภาพรังสีนั้นมันไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันมีพวกปีศาจแต่ว่าเรามนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยที่จะอยู่ตรงนั้นอยู่เราเนี่ยจะต้องกำจัดให้ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าเราจะได้ผ่านในด่านต่อไปแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว roguelike อาร์ พี จี ด้วย map ตัวเกมจะเป็นแบบสุ่มให้เรานะเมื่อเราตายเกิดใหม่มาเล่นนะครับก็จะเป็นการสุ่มด่านใหม่ให้ไปเล่นเหมือนกันตัวเกมก็ยังมีบอสต่างๆให้เราได้ไปสู้กันด้วยแล้วก็จะมี monster ต่างๆที่โหดให้เราได้ไปสู้กันด้วยอาวุธปืนก็สามารถใช้ได้ได้ตามที่เราต้องการภาพกราฟิกจะเป็นแนว Pixel Art นะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Sneaky Cat นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยแล้วก็ผสมเกมสร้างบ้านแล้วก็ผสมแนวปลูกผักทำฟาร์มเข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ในแต่ละ quest เนี่ยก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย quest ภายในตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บสะสมทรัพยากรเพื่อเอาไปอัปเกรดหรือว่าไปเปิดพื้นที่ใหม่ๆให้ได้นั่นเองนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักมากๆตัวเกมก็จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมภาคต่อเกมน้องเหมียวระเบิดกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Exploding Kittens ทู นั่นเองนะครับเป็นเกมภาคที่สองกันแล้วนะครับแล้วภาคนี้นะครับยังเพิ่มระบบออนไลน์เข้ามาให้เราได้เลือกเล่นกันตัวเกมเปิดให้ทั้งบริการ พี ซี iOS และก็ Android นั่นเองนะครับตัวเกมนะครับก็ยังคงระบบการเล่นแบบเดิมก็คือเราเนี่ยจะต้องนำการ์ดเนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวการ์ดต่อสู้กันนะครับแล้วก็ในแต่ละการ์ดเนี่ยมันก็จะมีระเบิดในแต่ละคนใครเนี่ยโดนระเบิดเยอะที่สุดก็ถือว่าเป็นอันแพ้ไปการ์ดใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกสนุกมากแต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังค์นะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นจริงๆเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้นะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะปลูกผักทำฟาร์มหรือว่ามองหาเกมสนุกสนุกแล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Farming Simulator Kit นั่นเองนะครับสำหรับตัว Farming Simulator Kit เนี่ยจะเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มแนวสไตล์งานอาร์ตหน่อยๆแล้วก็จะมีความน่ารักมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถปลูกผักทำฟาร์มเกี่ยวผลผลิตนะครับดูแลเลี้ยงสัตว์ต่างๆได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็นำตัวของวัตถุดิบของเราเนี่ยที่เราปลูกผักได้เนี่ยนำไปแปรรูปเป็นสิ่งของต่างๆเพื่อนำไปขายได้ด้วยนะครับหรือว่านำไปเป็นอาหารก็ได้เหมือนกันซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรให้ทำค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยครับเป็นเกมเสียตังค์นะครับใครที่อยากเล่นจริงๆเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ราคาก็ไม่ได้สูงอะไรมากเลยนะครับเนาะโอเคนะครับก็มีบ้างสำหรับสิบห้าเกมไม่ใช้ในประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม